สวัสดีทุกคนผมก็วันนี้ผมจะมาทำข้อมูลสำหรับทุกคนน่าจะสงสัยว่าทำไมคุณเล่นใน iPhone หรือว่าเล่นใน Android ถึงเด้งผมก็โอเคครับ ตอนนี้ทุกคนน่าจะสังเกตว่าผมได้เปิดโปรแกรมวัด frame rate หรือว่า เอ็ม เอส ไอ Afterburner เพื่อเช็คระบบนะครับว่าตอนนี้เกมกินสเปคเครื่องไปเท่าไหร่ผมก็โอเค อย่างแรกเลยผมจะขอเกริ่นความรู้คร่าวๆก่อนนะครับว่าฝั่ง พี ซี อย่างเราเนี่ยจะมี RAM อยู่ สอง ชนิดก็คือ RAM เครื่องนะผมก็คือรูปตามนี้เลยคือ RAM เครื่องเนาะและ RAM การ์ดจอที่เลือกว่า วี RAM นะผมซึ่งส่วนของตรงนี้ผมจะขอเอาแค่ส่วนของขนาดนะผมผมจะไม่เอาเรื่องของหน่วยความจำหรือว่าความเร็วของตัว เมกะเฮิรตซ์ หรือ เอ็ม เอช ซี เข้ามาเกี่ยวข้องผมก็โอเคครับอย่างแรกเลยนะคือด้วยความที่ว่า พี ซี เนี่ยจะมี สอง ฝั่งคือ RAM เครื่องกับ RAM การ์ดจอเนาะแต่ว่าฝั่งมือถือเนี่ยจะมีแค่ RAM ตัวเดียวคือ RAM เครื่องโดยตรงนะครับหมายความว่าฝั่งมือถือเนี่ยจะต้องแชร์ RAM ให้ทั้งฝั่งของเครื่องเองและฝั่งของ วี RAM ที่เทียบเท่าของการ์ดจอเองนะผมก็โอเคครับสำหรับการเปรียบเทียบอย่างแรกเลยที่ว่าทำไมคุณเล่นฝั่งมือถือถึงเด้ง ก็อย่างแรกนะครับเราจะมาดูก่อนว่าเกมนี้กิน วี RAM ฝั่งคอมไปเท่าไหร่นะครับผมก็โอเคครับผมจะให้ดูเลยนะ ว่า ตอนนี้นะครับผม Netmarble เนี่ย Solo Leveling ผมกินไปอยู่ที่ สองจุดหก นะผม สองจุดหก เอ็ม วี หรือ สองจุดหก กิก แต่ตรงนี้ยังไม่ใช่ค่า peak peak คืออะไรนะครับ peak คือค่าความแกว่งของหน่วยนะก็คือว่าอาจจะมีโอกาสแกว่งจาก สองจุดหก เนี่ยขึ้นได้ไปถึงอยู่ที่ สามจุดห้า หรืออาจจะเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าที่เรามีแต่ผมจะให้ปากลมๆว่ามันจะ peak ขึ้นจากเดิมอะประมาณกิกหนึ่งหรือเท่าตัวนะครับผมซึ่งอันเนี้ยมันกินอยู่ที่ สองจุดหก นะครับผมและกินฝั่งการ์ดจอผมไปอีก สี่จุดสาม นะครับซึ่ง สี่จุดสาม ตรงเนี้ยถ้าเรามาเช็คที่ตรงนี้นะครับมันจะหมายความว่ามีการใช้อยู่ สามจุดเก้า เนาะซึ่ง สามจุดเก้า ตรงนี้เนี่ยผมจะขอหักของฝั่งระบบไปอาจจะเหลือประมาณสัก สองจุดแปด หรือ สามจุดหนึ่ง วงเล็บว่าเนี่ยผมปรับสุดนะครับหมายความว่าเกมเนี้ยจะกินขนาด วี RAM ฝั่งมือถือเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิกเลยอันนี้ถือถือว่ากินเยอะนะผมหรือถ้าคุณปวดหัวมากๆก็คิดซะว่าตอนนี้มันกิน RAM แค่เครื่องผมเนี่ยไปแค่ สองจุดหก แล้วนะครับผมซึ่ง สองจุดหก กิกเนี่ยอันนี้ถือว่าเยอะนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเทียบกับฝั่ง iPhone บ้างนะผมก็สลับฝั่ง iPhone จะตามนี้เลยก็คือว่าตั้งแต่ iPhone สิบเอ็ด ขึ้นมาเนี่ยยังมีการให้ สี่ มาบ้างนะผมให้ สี่ ให้ หก ให้ แปด ซึ่งมันก็ตาม ราคาเนาะว่าเป็น Pro Max หรือธรรมดาเนาะซึ่งการที่คุณจะได้ RAM แปดคุณจะต้องซื้อ iPhone สิบหก เพราะ iPhone สิบหก เนี่ยสตาร์ททุกรุ่นเนี่ยมันเป็น แปด แล้ว แต่ว่าถ้าต่ำกว่า สิบหก เนี่ยมันยังมี หก แปด สี่ ตามลำดับผมซึ่งอย่าลืมว่า iPhone หรือฝั่งมือถือไม่ได้มี RAM แยกเหมือนกับ พี ซี นะผมคือไม่ได้มี RAM กับ วี RAM แต่มีแค่ RAM เฉยๆ ซึ่งหมายความว่าเราจะต้องหักระบบไปด้วยคือระบบมันมีระบบพื้นหลังเช่นฝั่ง iPhone มี iOS Win ส่วนฝั่งคอมก็มี Windows ซึ่ง Windows เนี่ยจะกินอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด กิกนะครับผมซึ่งจริงๆคอมเราก็ใส่อยู่มา สิบหก กิกอยู่แล้วก็หมายความว่าเกือบจะครึ่งหนึ่งของเราอะโดนระบบกินไปแล้ว ส่วนฝั่งมือถือเนี่ย ฝั่ง iOS เนี่ยผมขอตามกลมนะว่าระบบจะกินของคุณไปแล้วสองกิก หมายความว่าถ้าคุณใช้ iPhone สิบเอ็ด สิบสอง ซีรีส์ที่ไม่ใช่ระดับ Pro Max ผมสี่กิก คุณโดนระบบกินไปแล้ว หนึ่งจุดห้า ถึงสองกิกนะครับ หมายความว่าคุณเหลือใช้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้น และเกมนี้นะครับผมมีอัตราการบริโภค RAM อยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า กิก ซึ่งหมายความว่าต่อให้คุณปรับสุดไปเกินนะครับผม เกินแท่งแน่นอน สี่ กิก อันนี้เด้งชัวร์นะผม พอเด้งเสร็จแล้วทุกคนสงสัยเอ้ยพี่ทำไมมันเด้ง เนื่องจากเกมนี้ใช้ในส่วนของ Engine ที่เป็นของฝั่ง Unity นะครับผม อ่า ตรงนี้บอกนะว่าเป็น Engine ของ Unity เนาะ ก็ฝั่ง Unity ถือว่ากินระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มาก แต่ด้วยความที่ว่า Solo เนี่ยเป็นเกมที่มีกราฟิก ใช่ผมคือมีกราฟิกสวย มีกราฟิกหลาย ๆ อย่างที่เป็นเอฟเฟกต์เล็กๆน้อยๆหรือเอฟเฟกต์พัดไฟผมซึ่งจะมีการส่งข้อมูลเข้าหา RAM อย่างรวดเร็ว แล้วฝั่งมือถือผมที่เป็น iPhone สิบเอ็ด จนถึง สิบสาม สิบสี่ เนี่ยจะมีประสิทธิภาพการส่งถ่ายข้อมูลไม่ได้เร็วมากเหมือนกับ สิบห้า สิบหก ก็คือว่ามันส่งถ่ายออกไม่ทันแล้วเกมจะเด้ง อันนี้ถือว่านิดหน่อยนะจำไปจะปวดหัวแต่จำไม่ง่ายว่ามันเคลียร์ออกไม่ทันนั่นแหละ คือคุณคิดง่ายๆเลยอ่ะความเร็วมีผลก็จริง แต่เวลาเราเล่นเกมอ่ะเราเน้นความจุมากกว่าความเร็ว ซึ่งมันหมายความว่า สี่ กิกที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่พอนะผมก็คือมันกินอ่ะระบบไปแล้วครึ่งหนึ่งเกมกินไปอีก หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า กิกนะครับ และวงเล็บว่าคุณจะต้องรวมค่า peak หรือว่าค่าที่คุณเข้าไปเล่นเกมแล้วคุณเจอเอฟเฟกต์อ่ะมันจะกินเพิ่มนะครับผม พอมันกินเพิ่มเนี่ยมันจะบวกเพิ่มไปอีกเท่าตัวประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ามันจะเพิ่มขึ้นไปอีกจากตอนแรกที่มันกินสูงสุดคุณอยู่ที่ สองจุดห้า ใช่ไหมครับผม มันอาจจะกินขึ้นไปมากกว่านั้นไปถึง สาม หรือ สี่ ซึ่งมันหมายความว่าเด้งนะครับผม เด้งแน่นอนนะผมเพราะว่า RAM คุณอะไม่พอนะครับผม เด้งแน่นอนนะสำหรับ สี่ กิกสำหรับทุกคนสงสัยแล้วว่า สิบเอ็ด สิบสอง ที่ไม่ใช่ตัว Pro Max เนี่ยเด้งนะผม โอเค ต่อไปจะเป็นฝั่งของ หก กิกบ้าง หก กิกนะครับผมเหมือนเดิม หัก สอง กิกของระบบเหลือ สี่นะผมพอเหลือ สี่ ปั๊บ อ่า ต่อให้คุณปรับ low เนี่ย อันเนี้ยโอเค คุณยังพอเล่นได้นะครับ ถ้าคุณยังไม่เจอค่า peak แต่ถ้าคุณเจอค่า peak อันเนี้ยมีโอกาสเด้ง ก็คือมันไม่เหมือนกับ สิบเอ็ด ที่ว่า ต่อให้คุณยังไม่ได้เจอค่า peak อะ standard คุณก็ไปแล้วนะครับผม คือตัว standard คุณไปแล้วแน่นอนเด้งชัวร์นะครับผม แต่ว่า หก อันเนี้ยคุณยังพอมีโอกาสเล่นได้อยู่ แต่ว่าอาจจะมีเด้งในด่านที่เอฟเฟกต์อย่างเช่นบาลันดีมอสพวกทุกด่านที่มีเอฟเฟกต์เยอะ อันเนี้ยก็จะมีโอกาสเด้งนะครับผม โอเค ต่อไปจะเป็นฝั่ง แปด กิกบ้าง ไอ้ แปด กิกอันเนี้ยยังไงก็พอนะเพราะว่าระบบกินไป สอง เหลือ หก เหลือ หก อันเนี้ยมี space กว้างมากพอ ที่จะเหลือให้ค่า peak ทำงานได้นะเพราะว่ามันกินโดยพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สามจุดห้า ใช่ไหมครับ แล้วถ้ามัน peak มันจะ peak ขึ้นได้ไม่เกิน สี่ นะครับผม ซึ่งถ้าคุณกดเครื่องคิดเลขบวกกันเนี่ย มันจะขึ้นนะครับผมอยู่ที่สมมติว่าคุณมีอยู่ สอง สอง ในระบบไปแล้วนะครับผม สอง ระบบไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วเกมมันจะกินอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า อ่าผมผมปาค่าสูงสุดเลยนะ เป็น สี่จุดห้า นะอ่าสังเกตว่าเนี่ย iPhone สิบเอ็ด ไปแล้วนะผมไปแล้วนะครับ อันนี้คือยังไม่ peak นะไปแล้วเกินแล้ว แล้วถ้าคุณเจอค่า peak ไปเนี่ย คุณบวกต่อไปอีก หนึ่งจุดห้า เป็น หก นะครับ อ่า หมายความว่า สิบเอ็ด สิบสอง ที่มี RAM สี่กิก ไม่ไหวนะครับผม RAM สี่กิก อันเนี้ยเจอค่า peak ไปเป็น หก ผมส่วน สิบสาม สิบสี่ ก็ยังพอมีเด้งบ้าง ส่วน สิบห้า อันนี้ก็เล่นได้สบาย แต่ก็อาจจะมีเด้งบ้าง เพราะเกมก็ไม่ได้ optimize มาดีขนาดนั้นนะผม ซึ่งอาจสาเหตุที่คุณหลุดของฝั่ง iPhone เกิดจากที่ว่า RAM คุณไม่พอเท่านั้นเองผมไม่มีอะไรมากเลย อันนี้คือสาเหตุที่คุณเด้งกันนะ ส่วนสำหรับฝั่ง Android นะครับ ผมก็มีตารางสรุปให้เหมือนกันว่า จริงๆ แล้วอะ RAM สี่ ฝั่ง iPhone อะมันก็เทียบเท่ากับ หก หก iPhone เท่ากับ แปด และ แปด iPhone เท่ากับ สิบสอง ซึ่ง RAM ของ Android มันไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว sizing มันกว้างอยู่แล้วผมแต่ว่าสาเหตุที่ Android เด้งกันเกิดจากที่ว่าปัจจุบันเนื่องจาก Android แต่ละค่ายเขามีอิสระในการปรับแต่งโมดูลของตัวเอง หรือว่าระบบ ยู ไอ ทำให้ค่ายบางค่ายได้ทำการใส่สิ่งที่เรียกว่า Boost หรือว่าฝั่งเกมเนี่ยจะเรียกว่า Overclock นะครับผมอย่างเช่นเกมเนี่ยเขานะครับมือถือเนี่ยให้ค่าเดิมคุณมาอยู่ สองพัน หน่วย มันอาจจะเพิ่มเป็น สองพันสองร้อย แล้วมันทำให้อาจจะเกมเร็วขึ้นนะครับ อันนี้กรณีแรกนะ อันนี้ผมชัวร์ว่าโซโล่ไม่ได้อิงตามค่านี้แล้วทำให้คุณเด้ง หรือว่าคุณถูกแบน แต่สาเหตุที่คุณถูกแบนจะเป็นในส่วนของการแอบเพิ่มค่าเฮิร์ตซ์ของจอนะครับผม เพราะเนื่องจากที่ว่าตัวเกมฝั่ง พี ซี เนี่ยค่ากิกะเฮิรตซ์หรือว่าตรงนี้ผมค่าเฮิร์ตซ์ตรงเนี้ย frame rate สูงสุดตรงนี้ผมมันจะขึ้นอยู่กับเฮิร์ตซ์จอของผม ซึ่งเฮิร์ตซ์จอฝั่งคอมผมอะครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หมายความว่า frame rate ผมอยู่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ใช่ไหมแต่ว่าฝั่ง iPhone หรือฝั่ง Android เนี่ยต่อให้จอคุณน่ะมี refresh rate สูงเท่าไหร่ก็ตาม แต่ด้วยความที่ว่ามันแตกต่างกันเยอะเกินไปหรือผมไม่รู้แหละเขาอาจจะขี้เกียจเขียนโค้ดก็ได้ทำให้ทุกเครื่องโดนล็อกไว้ที่ หกสิบ นะครับ ซึ่งถ้าคุณได้ หกสิบ อ่ะไม่มีปัญหานะ แต่ว่าเนื่องจาก Android มันมีข้อเสียที่ว่าคุณนะครับ ไม่ได้สังเกตว่าตัวเครื่องได้มีการเปิดระบบอะไรบางอย่างไว้หลังตัวเครื่องแล้วมันทำการแอบเพิ่มนะครับผมคือเกมอ่ะเขาให้คุณ หกสิบ แต่ตัวเครื่องคุณอ่ะไปดัน เก้าสิบ ซึ่งตัวเกมไม่ได้อนุญาตนะ อันนี้คุณโดนนะครับผมเพราะเนื่องจากที่ว่าการเพิ่ม frame rate จาก หกสิบ เป็น เก้าสิบ มันแยกออกนะครับผมซึ่งซึ่งไอ้สามสิบ เฟรมเนี่ยคุณแยกไม่ออกหรอก แต่ว่าถ้าหลักการความเป็นจริงของการเล่นเกมแล้วอะสามสิบ เฟรม คุณสามารถแยกความลื่นได้แน่นอน คือเกมคุณจะดูไวกว่าคนปกติ อันเนี้ยมันจะผิดกฎเกมนะครับเพราะว่าเกมน่ะเขาให้คุณมา หกสิบ แต่คุณนำไปเพิ่ม เก้าสิบ อย่างเงี้ยผิดนะครับผม อันนี้คือสิ่งที่คุณโดนแบน ฉะนั้นใครเล่น Android ให้เช็คด้วยว่าตัวเครื่องคุณนะครับมีโหมดตัวนี้หรือเปล่า ซึ่งแต่ละแบรนด์ผมไม่แน่ใจนะว่ามีไหม แต่ว่าการเพิ่ม frame rate ให้นะผมก็คือจาก หกสิบ เป็น เก้าสิบ จาก เก้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ โดยที่ตัวเกมเขาให้มาแค่ เก้าสิบ ประมาณนี้คือเกมก็ให้ค่ามาเท่านี้แต่คุณไปสูงกว่านะครับ เกมบางเกมเขาไม่ได้ซีเรียส แต่เกมบางเกมเขาซีเรียสเพราะว่าแค่ความเร็วที่คุณเหนือกว่าเขานิดหน่อยอ่ะคุณก็สามารถถูกแบนได้แล้วเพราะถือว่าคุณโกงเกม ต่อให้คุณไม่ได้ตั้งใจจะโกง แต่เขาก็นับว่าโกงเพราะระบบมันตรวจสอบไม่ใช่คนตรวจสอบนะครับผม อันนี้เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมทุกคนถึงเด้งกัน อันนี้ก็ผมมาอธิบายอาจจะไม่เข้าใจบ้าง แต่ถ้าสรุปโดยง่ายคือว่ามันเกิดจากปัญหาที่ RAM เครื่องของคุณไม่พอนั่นเอง เพราะเนื่องจากที่ว่า iPhone หรือ Android แต่ละรุ่นเนี่ยคุณมีแค่ RAM ตัวเดียว ไม่ได้เหมือนกับคอมที่คุณมี RAM สองฝั่งคือ RAM การ์ดจอกับ RAM เครื่อง ซึ่งพอมี RAM ตัวเดียวเนี่ยพอตั้งแต่ผมบอกว่าระบบจะกินไปประมาณสองกิกแล้ว แล้วคุณยังไม่รวมตัวเกมอีก สองจุดห้า กิก แล้วคุณยังไม่รวมค่า peak หรือว่าค่าที่คุณเข้าด่านเยอะๆ แล้วมันมีการส่งข้อมูลมากขึ้น การรับค่าเอฟเฟกต์มากขึ้นจาก สองจุดห้า มันอาจจะเพิ่มขึ้นไปสูงสุดถึง สี่ นะผม ซึ่งพอผมพูดไป สี่อ่ะ มันเกินนะ มันเกินตั้งแต่ iPhone สิบเอ็ด อ่ะ ไปจนถึง iPhone สิบสาม นะครับผม สี่ กิก อันนี้คือพอคุณเจอค่า peak ไปคุณเด้งแน่นอน ต่อให้คุณปรับต่ำสุดคุณก็เด้งนะครับผม ส่วน iPhone ที่เป็นระดับ หก กิกบ้างก็ยังพอทนค่า peak ได้บ้าง แต่ถ้าคุณเจอเอฟเฟกต์หนักๆ อันนี้ก็อาจจะมีหลุดได้บ้าง แต่ก็ถือว่าจะไม่น่าหงุดหงิดเท่ากับ RAM สี่นะผม ส่วน RAM แปด อันเนี้ยที่ผมใช้มาคือ สิบห้า Pro Max ผมยังไม่เคยเจออาการเด้งผม ซึ่งอาการเด้งอาจจะเกิดขึ้นได้จากการ patch ไม่ดี การ optimize ไม่ดี แต่ผมอธิบายข้างต้นไป ส่วนฝั่ง Android ไม่ได้เกิดจาก RAM แต่เกิดจากที่ว่าเครื่องคุณน่ะมีโปรแกรมพื้นหลังที่ทำการแอบปลด frame rate มาให้โดยที่ตัวเกมไม่ได้อนุญาต อันนี้ถือว่าคุณจะโดนผม ซึ่งสำหรับใครเด้งบ่อยๆ ห้ามเข้าเกมซ้ำนะผมก็คือถ้าคุณเด้งเกินสองรอบในระยะเวลาไม่เกินห้านาที หรือสิบนาที หรือด่านไอเด้ง หรือเด้งด่านเดิมเลยอ่ะ หยุด หยุดเล่นซะ แล้วไปทำอย่างอื่น แล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่ หรือไม่ก็คุณก็ไปค้นใน YouTube ว่ามือถือคุณอะมีโหมดนี้ไหม ถ้ามีปิดมันซะ คุณจะได้ไม่ต้องโดนแบนนะผม เกมไม่ได้แบนเพราะคุณเด้งบ่อย แต่เกมมันแบนเพราะตรวจสอบได้ว่าคุณน่ะแอบใช้โปรแกรมนอกโดยที่เขาไม่อนุญาต ซึ่งต่อให้มันจะถูกกฎหมายเพราะเครื่องเขาแถมมาให้ แต่เกมมันเป็นบอทในการตรวจสอบไม่ใช่คน ขอแค่มันพบว่าเอ้ยคุณผิดโอเคแบนจบแค่นี้ครับผม ประมาณนี้สำหรับสาเหตุที่ทุกคนโดนแบนกันนะครับผม